โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเศรษฐีดูไบนะครับผมวันนี้นะเราก็มาอยู่ในค่ายเกม CQ9 นะครับเกมก็ตามนี้เลยนะครับ King Kong Check นะครับทุกคนหรือว่า King Kong ค่าย CQ9 แล้วกันนะครับทุกคนก็มาในทุนนะครับ 2,500 นะมาดูกันว่าทุนไม่หนักมากนะครับสำหรับช่องนี้จริงๆแล้วทุนต้องหนักๆนะครับทุกคนแต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะไม่เวอร์ไม่วังนะครับก็เอามาแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะทุกคนรอดไม่รอดนะครับก็ไปดูกันก่อนเลยนะทุน 2,500 ก็ไม่ได้เล่นมา วันหรือ2วันแล้วนะครับทุกคน ไปก่อนเลยนะเบ็ด25นี่แหละครับทุกคน ก็มีตัวคูณอยู่ทางด้านข้างหลังนะครับทุกคนช่องที่4นะถ้านับจากทางช่องซ้ายมือนะครับ แล้วก็ในแก้วนี้ก็ถ้าได้ลิงหน้าลิงลงมาก็จะเก็บไปเรื่อยๆเนาะ ไม่รู้ว่าในแก้วนี้คืออะไรนะครับ เก็บไปเรื่อยๆแล้วจะได้อะไรเนาะ แก้วเปลี่ยนสีด้วยนะครับทุกคน เปลี่ยนสีแล้วได้อะไรอ่ะโอเคดอกนี้ได้หน้าลายด้วย100เท่ากับ20 2รายจ่ายนะครับ ได้ลิงตลอดเลยอ่ะทุกคน แก้วเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้วนะครับทุกคนตอนนี้คูณ3ครับผม เอ้า เอ้ยมีสีเขียวขึ้นมาแล้วทุกคน เหมือนค็อกเทลเลยนะ <laughs> ทำเป็นค็อกเทลเลยนะครับทุกคน จัดไปอีก2ตัว จัดไปอีก2ครับ โหลิงมายังบ่อยมาอีกครับทุกคนดอกนี้30นะ อันนี้60นะครับ คูณ3โอ้โหคูณ15 15น่าจะเป็นคูณสูงสุดนะครับ โอเค80ครับดอกนี้ เป็นเกมแนวแบบว่าใจเย็นๆนะทุกคน ไม่รีบก็โอ้โหดอกนี้150แก้วมังกรแพงนะครับเนี่ย เล่นไปเล่นมาก็ยังอยู่ใน 2,200 อยู่เลยนะครับทุกคนยังไม่ขึ้นไปไหนเลยนะครับ ลิงอีกแล้วโหตอนนี้แก้วหลายสีมากครับทุกคนเป็นแก้วเรนโบว์เลยนะ <laughs> หลายสีจัดเลยครับทุกคนไล่สียังสวย อ้าว กดไม่ได้โอเคกดได้แล้วครับทุกคน ทำไม ไม่ไปต่อ เฮ้ย ลิงเอาแก้วไปไหนอะ มันดกน้ำในแก้วที่เราสะสมไว้หมดเลยทุกคนแล้วก็จะได้แบบนี้เหรอ อ๋อ ได้ฟีเจอร์พิเศษโอ้โห ปึ๊บคูณ15 big win เลยครับทุกคนได้เท่าไหร่นะ 3,000 4,000 5,000 แล้ว 9,000 ครับผม โอ้โห ก็ได้ไปที่900นะครับเกมนี้ก็หลักร้อยหลักพันได้หลักร้อยหลักร้อยได้หลักสิบนะครับทุกคนหลักหมื่นถึงจะได้หลักพันนะ อะไรครับเนี่ย ยังดีนะทุกคนได้กำไรแล้วนะครับตอนนี้ได้เพิ่มมา500แล้วนะ โอ้โหก็อ๋อเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าลิงหิวน้ำพอลิงกระดกน้ำก็จะเข้าฟีเจอร์พิเศษนะครับทุกคนก็เป็นแบบเหมือนโบนัสเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราลองเก็บใหม่ดูแล้วกันเนาะ หิวน้ำไม่บ่อยนะคิงคอง <laughs> ตอนนี้แก้วเป็นสีเขียวนะครับทุกคน 2,800 แล้ว ลอง auto บ้างนะปล่อย auto ยาวๆเลยแล้วกันเนาะทุกคนหลังจากนี้นะโอ้ยแก้วสีส้มสีเหลืองอีกแล้ว เออมะม่วง85ครับ ไม่แพงเท่าไหร่เนาะคูณ1อุ้ย375เลย โอ้โหทุเรียนโหเห็นแล้วอยากกินเลยนะทุเรียนอ่ะ <laughs> ผมปล่อย auto ยาวๆเลยนะไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนอาจจะเงียบบ้างนะแค่รอดูอยู่นะครับว่าหน้าไลน์เป็นยังไงบ้างนะแต่ผมจะปล่อย auto ไปยาวๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ bet 25นี่แหละเนาะ ก็ทุนยังมีกำไรอยู่นะครับทุนมา 2,500 นะ กำไรอยู่400แล้วทุกคนยังยาวไปอยู่ได้อยู่นะ ก็เล่นอยู่ในเวลา2 ทุ่มตรงนะครับ สำหรับเกมนี้ ผมลืมบอก เวลาไปใช่ไหมก่อนเริ่ม ผมเล่นเริ่ม2 ทุ่มตรงนะครับทุกคน ถ้าไม่ตรงเนี่ยมันก็จะประมาณนาที2 นาทีหรือ3 นาทีประมาณนี้นะ ผมก็จะบอกเป็นเลขกลมๆไปเลยนะครับ เป็นแบบชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไปเลยเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะได้จำให้ได้ว่า Tomorrow จะเล่นเวลาแบบนี้แบบนี้นะครับ หรือช่องเศรษฐีจะเล่นประมาณนี้ละกันเนาะ ทุกชั่วโมง จะเป็นแนวชั่วโมงแนวครึ่งชั่วโมงจะไม่มีนาทีบอกนะครับ ทุกคนมันจะได้ง่ายต่อการแบบบอกกับผู้ชมด้วยนะครับ ผมเองก็เลยเลือกแบบนี้เนาะ โอเค ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ 2,600 จะกลับมาเป็นทุนอีกแล้วนะครับ ทุกคน ลิงก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้แก้วเป็น เขาเรียกอะไรนะ ค็อกเทลเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทุกคน โอ้โหคิงคองตัวนี้นี่กินน้ำแพงนะครับ เนี่ยกว่าจะดื่มทีนี่หลายบาทนะครับ ทุกคน <laughs> โดนหลายบาทอยู่นะเนี่ย <laughs> เป็นพันๆนะครับ โอ้โหจะ50 รอบแล้วนะทุกคนแป๊บเดียวเองยังไม่ได้อะไรเลยนะ ลดลงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ทุนก็ลดลงแล้วด้วย โอ้โห มายากเหมือนกันนะครับเนี่ย มองแบบนิ่งๆเงียบๆยังไงก็ไม่รู้ทุกคน ตอนนี้แก้วเปลี่ยนสีไปอีกแล้วนะ โอเคได้ลิงอีกแล้ว รอบที่51แล้วครับทุกคน น่าจะเอาสัก100 รอบแล้วกันเนาะทุกคน เราก็เล่นกันมายาวนานจริงๆนะครับเนี่ยสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็น่าจะเกือบๆ10 นาทีแล้วแหละ โอ้โห ลิงมา3ช่องหน้าเลยทุกคน ฉลองอะไรอีกแล้วนะครับ โอ้โห มาตลอดเลยนะข้อความ โหรอบนี้ลิงไม่ดกเลยอ่ะทุกคนลิงยังไม่หิวน้ำเหรอ ผ่านไป65รอบ66รอบแล้วครับ ยาวนานจริงนะ ก็ ทุนหายไป500แล้วครับทุกคนเผื่อแป๊บเดียวนะครับเนี่ย <laughs> กระดกเนี้ยหือหลอกอ๋อมีหลอกด้วย แหมคิดว่าจะกินนะ โอ้โหแสบจริงๆเลยคิงคองค่ายนี้ แหมมีหลอกกันด้วย <laughs> อย่างชอบเลยนะครับเจอแบบนี้ หลอกไปก่อนหลอกไปก่อนแต่ถ้าหิวจริงๆแล้วกินเข้าไปนี่ขอหนักๆแล้วกันนะคิงคอง เห็นทุเรียนบ่อยๆก็ไม่ดีนะ เดี๋ยวเสียตังค์นะครับทุกคน <laughs> บางทีผมอยากกินอะไรผมต้องได้กินนะทุกคนต้องหาซื้อจนได้นะครับ พอซื้อมาเยอะๆก็กินได้นิดเดียวนะครับหายอยากแล้วก็พอโหผมเองนี่ก็ประมาณเนี้ยอยากกินต้องได้กินเดี๋ยวเผื่อๆเดี๋ยวต้องสั่งทุเรียนของอตก.เขาแล้วนะทุกคน อันนี้ไม่ได้โปรโมทรีวิวอะไรให้เขานะครับก็มันอาจจะมีราคาที่สูงหน่อยแต่ก็คุณภาพก็กินแล้วสนิทใจดีครับทุกคน โอ้โหเหลือ 1,700 แล้วอะ ว่าไงดอกนี้600ก็ได้ไปที่120ครับ น้ำนี่แบบเต็มไม่รู้จะเต็มยังไงนะทุกคน3 4 5 4อยู่ในแก้วนะแต่ว่าลิงไม่หิวยังไม่หิว กว่าจะหิวไม่รู้จะหมดก่อนหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็รอบที่95แล้วนะครับ จะครบ100แล้วนะครับเนี่ย โอ้โหไม่มาเลย100รอบ100รอบนี่ก็ 2,500 เลยนะครับทุกคน เท่าเบ็ด25นะ ปั่นเองไปอีกหน่อยแล้วเดี๋ยว auto turbo แล้วครับตอนนี้ ลองโทโบบ้างนะเมื่อกี้แบบว่า ใจเย็นๆอันนี้แบบใจร้อนบ้างนะครับทุกคน <laughs> เผื่อใจร้อนลิงชอบนะครับ โอ้โหลิง5ตัว big win เลยครับทุกคน เอาแล้วไง 4,000 5,000 พัน510ครับทุกคน ลิง5ตัวนะ เมื่อกี้ก็เหลือแค่ 1,200 แล้วนะครับกลับขึ้นมาได้อีกหน่อยเนาะ โอ้โหอีก4ตัวครับทุกคนตอนนี้แบบในแก้วเดือดมากนะตอนนี้ สงสัย โทโบน่าจะดีกว่าหรือเปล่านะน่าจะใจไวหน่อยนะใจร้อนนะครับสำหรับคิงคองค่ายนี้ สวย150จัดไปครับ300ขึ้นมา 1,800 แล้วครับทุกคน ขออีกรอบเดียวพอขอกินน้ำอีกรอบเดียวพอเพราะเราเก็บมาเยอะเก็บมานานมากนะทุกคนก็ถ้าไม่เอาก็เสียดายยังไงอยู่นะ ขออีกรอบเดียวได้ไม่ได้ยังไงขอเลิกเลยนะครับทุกคนเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะยาวนานซะเหลือเกินนะครับก็ โอ้โหเล่นกันมาเป็น10 นาทีเลยทุกคน big win ไหมครับดอกนี้ เอาแล้วไงน่าจะได้เลิกนะไม่ต้องเข้าก็ได้โอ้ย 2,400 ยังเท่าทุนอยู่ทุกคนไปต่ออีกสักหน่อยจนกว่าจะ ได้กำไรเอ้ยจนกว่าจะดื่มแก้วเนี่ยแก้วสุดท้ายแล้วกันขอเลยนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ โอ้โหไหลอีกแล้ว ได้มาเมื่อกี้ตอนนี้เป็น53รอบแล้วนะ ไวมากนะครับเนี่ย กินแล้วครับทุกคน เอาจนได้นะ ขอเน็ตเลยนะ นี่ถ้าได้หน้าลิงนี่จะเป็นยังไงนะโหคงสุดหน้าดูนะครับทุกคน เอ้าทำไมมันได้ครึ่งๆอะอยากได้เต็มหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะไม่ได้เต็มหน้าสักที โอ้โหคูณ2ไม่ได้อะไรเลยทุกคน กินน้ำทั้งทีนะ ตอนนี้เป็น 2,400 แล้วสงสัยจะต้องปั่นอีกหน่อยแล้วถ้างั้นน่ะ โอ้โหคิดว่าจะได้บ้างนะครับ <laughs> เบ็ด50แล้วกันมาวัดไปเลยทุกคนอย่างน้อยๆก็ ยังขาดทุนไม่เท่าไหร่เนาะ จริงๆไม่ได้ขาดทุนหรอกทุกคนมันเป็นกำไรที่ผมเล่นๆได้มานะ แล้วก็เสียเท่านี้ก็คือผมเองก็จะเลิกผมจะไม่มีการเติมเข้าไปเอาคืนเพื่อที่จะเอาชนะเขานะครับ แต่จะเอาไปเล่นวันใหม่มากกว่านะทุกคน โอเคเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้700นี่ได้ทุนคืนมาอีกแล้วนะครับทุกคน เบ็ด50แล้วนะครับตอนนี้ เอาเรื่องอยู่นะเบ็ดหนักนะครับเนี่ยอันแน่มีหลอกนะครับทุกคน จะกินก็กินหิวก็กิน <laughs> มีหลอกด้วยนะ มันแสบจริงๆเลยนะคิงคองนี่ เอางี้ขอ bet 50แล้วกันเนาะ แบบว่าขอกินแก้ว50แล้วกันมา ตอนนี้เป็นสี ส้มๆเหลืองๆแล้วนะครับทุกคน แต่ตังค์จะพอหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ตังค์ประมาณ 1,800 1,900 เองนะ กว่าลิงจะกินนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินเมื่อไหร่นะ bet 50ก็ถือว่าหนักนะครับเนี่ย 1,400แล้ว 1,300 ลิงมาวะ จัดมาอีก400ครับ 1,500แล้ว โอ้โหไหลเลยทุกคนเอากินครับดอกนี้ มาทุกคน bet 50แต่ทุนเราเหลือ 1,200 แล้วนะเราจะได้กำไรสักเท่าไหร่เชียวนะโอ้โหทุเรียนด้วย โอ้โหคิดว่าคูณ10คูณแค่3ครับทุกคนขึ้นหลักหมื่นเลยนะ เอาว่า 30,000 ครับทุกคน super win 3,000 นะ โอ้ยกดออกก่อนทุกคนมันยังค้างอยู่ โอเคได้เพิ่มอีกหน่อย400ครับ เดี๋ยวเราถอน 4,400 แล้วกันนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอา50ออกไปเนาะถอน 4,400 แล้วกันนะครับทุกคนก็ได้กำไรไปประมาณ 1,900 นะครับเกือบ 2,000 นะก็ทุนมา 2,500 นะครับทุกคนกำไร 1,900 ก็เอาแล้วนะก็โอ้โห ขอไว้แล้วนะครับว่าเอาขอไอ้แก้วเดียวแก้ว50ก็เขาให้แล้วจริงๆนะ <laughs> โอ้โหกะว่าไม่มาก็จะถอนประมาณ 1,500 ทุกคนเก็บไว้เล่นต่อก็เอาเป็นว่าฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมรูดกระดิ่งให้ช่องเศรษฐีดูไบด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าผมก็ได้คำพูดมาใหม่เปลี่ยนคำพูดใหม่นะครับทุกคนก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปทีละนิดนิดเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้านี้อาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนโอเคบายครับผม